ครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับในช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันที่ สิบห้า นะครับพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันลอยกระทงวันนี้วันดีครับ มาขอโชคกับ ต้นตะเคียนทองนะครับ มาขอโชคกับแม่ตะเคียนวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาจุดธูปนะครับ เดี๋ยวเราไปรอ ดูว่าธูปวันนี้นะครับจะได้ตัวไหนนะครับ ทุกท่านครับ นี่ธูปนะครับ ที่ผมจะจุดวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครที่รับชมอยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครที่รับชมคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกท่านนะครับใครเห็นเป็นตัวไหนก็ ลอง นะครับเอาไปซื้อลอตเตอรี่ดูนะครับหรือเราอยากไปเที่ยวก็ได้นะครับ บรรยากาศดีครับวันนี้นะครับร่มเย็นนะครับแต่ว่า หน้าหนาวไม่รู้มันจะหนาวหรือเปล่าวันนี้นะครับ ผู้คนก็ถ้าได้โชคนะครับกับแม่ตะเคียนก็เอาเนี่ยพวก ชุดไทยนะครับมาถวายเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่าเราเก็บออกประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ พวกชุดไทยนะครับอยู่ใต้ต้นไทรไทรทองนะครับต้นใหญ่มากเลยนะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีทุกท่านเลยนะครับขอให้ปลดหนี้หมดสินนะครับภายในปีนี้ปีหน้าเริ่มต้นใหม่ขอให้เป็นเศรษฐีนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ